สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนเมษายน 2564 นะคะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมนะคะ ก็channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์กับชาวราศีมีนลัคนามีนใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่กำลังจะเปิดนี้ไปตัดสินใจใดๆนะคะ ไม่แนะนำนะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนรวมถึงชาวส่องนะคะ ยินดีต้อนรับเนาะไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในเดือนเมษายนนี้มันมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับการดูดวงส่วนตัวมีส่วนลดให้ 20% นะคะ ทั้งแบบแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบ 3 คำถาม 7 คำถามนะคะ และแพ็กเกจแบบโทรไลน์ 40 นาทีนะคะ ช่วงเวลากลางวันเนาะมีส่วนลดให้ 20% นะคะ และพิเศษมากกว่านั้นสำหรับใครที่ เขาเรียกว่าใจร้อนนะคะ ว่างตอนนี้จะดูตอนนี้นะคะ ดูเดี๋ยวนี้ตอนนี้อะไรเงี้ยไม่เปิดคิวด่วนให้นะคะ แล้วก็เป็นคิวดึกนะคะสำหรับคนที่ ว่างเฉพาะตอนกลางคืนนะคะทำงานกลางวันนะคะแล้วว่างกลางคืนอะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่เวลาไม่ตรงกับเมืองไทยนะไม่เปิดคิวด่วนแล้วก็คิวดึกหลัง 4 ทุ่มให้นะคะ ใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์จองคิวกันได้นะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะ พูดมานานนะคะ ราศีมีนลัคนามีนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Hermit 8ถ้วย 6 เหรียญ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกร โดดเด่นมากๆในชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ของคนนั้นอาจจะอายุมากกว่าคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณเหมือนกับมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่หันหลังออกจากความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ ที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่เติมเต็ม มันเป็นความสัมพันธ์ที่ขาดหาย เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็ม หัวจิตหัวใจซึ่งกันและกัน ถามว่ารักไหมรักค่ะ แต่ มันอาจจะ มีช่องว่าง นะคะ 1 ช่องว่างทางความรู้สึก 2 ช่องว่างระหว่างวัย 3 ช่องว่างระหว่างศาสนาวัฒนธรรมประเพณี ที่คุณนับถือที่เขานับถือแบบนี้ก็ได้นะคะ มันเลยทำให้นะคะ มีใครคนหนึ่งเลือกที่จะเดินออกจาก ความสัมพันธ์นี้ที่มันไม่เติมเต็มนี้นะคะ แต่ ก็ ถามว่าเดินออกไปแล้วนะคะ ในใจ ก็ยังคิดถึงนะคะ ยังห่วงหา ยังตามดูตามสืบตามส่องว่าใช้ชีวิตแบบไหนยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ คอยเขาเรียกว่าคอยเป็นห่วงอยู่ห่างๆ คอยแอบช่วยเหลือ คอย คิดถึงนะคะ อยู่ห่างๆนะ ในใจสถานการณ์ลึกๆแล้วก็ยังอยากที่จะดึงกันและกันกลับมา อยากจะขอโอกาส อยากจะ หวนกลับมาว่างั้นแหละ แต่ว่า มันเป็นแค่ความคิด มันยังไม่ได้มีสถานการณ์โอกาสที่จะกลับมา แต่มันอยู่ในความคิดนะคะ คุณหรือเขายังถือกันและกันอยู่ในความคิด ยังคิดถึง แต่ อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตาม มันทำให้คนทั้งคู่ต้อง หันหลังเดินจากกัน แต่ในใจแล้วความรู้สึกหัวใจก็ยังคงรักและก็ห่วงใยกันอยู่นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะ ของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมรักกันแล้วถึงเลือกที่จะเดินออกไป อยากจะกลับมาแต่ก็ไม่ทำไม่กลับ แปลกใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีมีนลัคนามีน ในช่วง ครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน 2564 จะเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Tower 9 ดาบ 5 ไม้เท้า และเป็นไพ่8 ดาบค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ สภาพ ใจของคุณในครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนี้ค่อนข้างที่จะแย่นะคะ เจ็บปวดทรมาน ตบตีกัน ตบตีกันในที่นี้ไม่ได้ตบตีกับใคร แต่ตบตีกับ ตัวเองอะตบตีกับความคิด ตบตีกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ คิดถึงไหมคิดถึงมาก คิดถึงมาก แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขาอะแต่คุณไม่สามารถที่จะไปหาได้ ไม่สามารถที่จะพูดคุยได้ รู้สึกคุณ คุณคิดถึงเขาแต่คุณมองไม่เห็นอนาคตว่าในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปยังไงนะคะ มันมีความขัดแย้งกันอยู่ตรงนั้นนะคะ อารมณ์แปรปรวนมากขึ้นขึ้นลงลงนะคะ อารมณ์เหมือนคนท้องอะหรือเหมือนผู้หญิงที่แบบมีประจำเดือนอะเหวี่ยงตลอดเวลานะคะ เพราะว่า คุณตีกับตัวเองตลอดเวลา คุณ ไม่รู้จะทำยังไงอะ มันอึดอัด มันสับสน มันเจ็บปวด มันวุ่นวาย วาวุ่นอยู่ในหัวอกหัวใจนะคะ คุณทำอะไรไม่ได้นอกจาก สงบสติอารมณ์ แล้วก็ ยอมให้นะคะ เวลามันค่อยๆผ่านพ้นไป เข้มแข็งได้ เท่านั้นจริงๆนะ บางครั้งภายนอกคนอื่นมองเข้ามามองว่าคุณเข้มแข็ง คุณพยายามจะเข้มแข็งค่ะ แต่จริงๆแล้วในหัวใจของคุณน่ะ มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัสมากๆ เนาะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปเครียดไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ย้ำว่าดวงโดยรวมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วย เห็นไหมยังคิดถึงเขาอยู่เต็มหัวใจเลยแหละ คิงถือไม้เท้านะคะ Wheel of Fortune ค่ะ และเป็นไพ่2เหรียญ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกร คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ ศาสนาวัฒนธรรมประเพณีต่างกัน หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่คนละพื้นที่คนละจังหวัดคนละอำเภอคนละประเทศก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอนาคตตัวคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะ จะค่อยๆดีขึ้นแต่ คนคนนั้นคุณจะเลือกให้เขาอยู่ เบื้องลึกก้นลึกของหัวใจ ประคับประคองตัวเองไปค่ะ ประคับประคองหัวใจ ประคับประคองสติ ประคับประคอง ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ให้มันดำเนินต่อไปข้างหน้า คุณเลือกแล้วว่าชีวิตฉันจะเดินหน้าต่อไปนะคะ แสวงหาความมั่นคงในชีวิต นะ แล้วก็สำหรับในเรื่องราวของความรัก คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ และ เลือกที่จะตัดสินใจไม่กลับไปหาคนเก่า แต่คุณจะให้คนคนนั้นน่ะ คุณยังรักอยู่เต็มหัวใจก็จริง คุณกลับไปไม่ได้ คุณเลือกแล้ว คุณจะให้เขา อยู่ในส่วนลึกของหัวใจเท่านั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมีน ลัคนามีนค่ะ High Priestess King ถือ เหรียญ 7 ถ้วยและไพ่ The Star นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ถ้าคุณเลือกที่จะเดินหน้าต่อไป ก็จงไปให้สุด ในเรื่องราวของความรัก ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม เหมาะควรนักที่คุณจะ อยู่ เขาเรียกว่าที่คุณจะมีนะตอนนี้ นะ คุณจะค่อยๆดีขึ้นก็จริงค่ะ อยากจะนะคะให้คุณมองไปข้างหน้า สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรัก ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ก็ขอให้เก็บไว้นะคะ เป็นบทเรียน เป็นความทรงจำที่ดีนะ แล้ว move on ค่ะ นะคะ เยียวยาหัวใจของตัวเองให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากเหลือเกิน แต่ไม่เชื่อว่าคุณทำได้ และคุณก็ทำได้ดีด้วยนะคะ จงมองอนาคตของตัวเองไว้ อยากได้อะไร อยากทำอะไรทำนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆค่ะ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกายและหัวใจของคุณให้แข็งแรง ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ